Hello everyone, I'm Teacher Beer. How are you today? From me, I'm wonderful. สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเบียร์ค่ะ เจอกับครูเบียร์แสดงว่าเราต้องมาเรียนวิชา ใช่แล้วเราต้องมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ Today we will learn about fruits. สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องผลไม้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ Let's go!
Fruits. F R U I T S fruits ผลไม้ Orange. O R A N G E orange ส้ม Apple. A P P L E apple apple Kiwi. K I W I kiwi กีวี Banana. B A
N A N A.
Banana กล้วย Watermelon. W A T E R M E L O N watermelon แตงโม Mango. M A N G O mango มะม่วง Pineapple. P I N E A P P L E pineapple สับปะรด Guava G U A W A guava ฝรั่ง Rambutan R A M B U T A N rambutan เงาะ Mangosteen M A N G O S T E E N mangosteen มังคุด Durian D U R I A N durian ทุเรียน
หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษบ้างนะคะ เอาเลยค่ะเด็กๆ พูดตามครูเบียร์นะคะ I like one more time อีกหนึ่งรอบนะคะ I like I like แปลว่าฉันชอบ I like เป็นประโยคที่เราบอกให้คนอื่นรู้ว่าฉันชอบ ในวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับผลไม้ เราก็จะพูดเกี่ยวกับผลไม้ค่ะ นักเรียนชอบผลไม้อะไร หลังคำว่าไรให้นักเรียนใส่ชื่อผลไม้ชนิดนั้นลงไปเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ด้านหลังประโยคของครูเบียร์จะมีรูปมะม่วงอยู่ แสดงว่าครูเบียร์ชอบมะม่วง เพราะฉะนั้นครูเบียร์ก็จะพูดว่า I like mango ฉันชอบมะม่วง ต่อไปให้นักเรียนดูภาพและก็ฝึกพูดเป็นประโยคนะคะ I like apples ฉันชอบแอปเปิ้ล I like durian ฉันชอบทุเรียน I like guava ฉันชอบฝรั่ง มีเพื่อนๆที่น่ารักสองคนมาบอกให้นักเรียนรู้ด้วยนะว่าเขาชอบผลไม้อะไร คนแรกชื่อน้องมาโปรด คนที่สองชื่อน้องแชมเปี้ยนค่ะ
Hello, I am a bird. I like to eat orange. Goodbye.
Hello, I am Champion. I like to eat mango. Goodbye.
บ้างคะเด็กๆ ออกเสียงตามกันบ้างหรือเปล่า หรือมีคำไหนที่ออกเสียงไม่ได้บ้างไหม ครูเบียร์พูดอยู่เสมอนะคะ ถ้าเรายังออกเสียงไม่ได้ หรือมีตรงไหนที่เราไม่เข้าใจ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเปิดวนกลับไปดูตั้งแต่แรกจนจบเลยนะคะ และก็ฝึกออกเสียงบ่อยๆ ฝึกจนว่าเราออกเสียงได้ นักเรียนคะ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของนักเรียนค่ะ I can do it ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันอีกทีโรงเรียนเปิดเทอมเลยนะคะ Goodbye see you next time.